การจะทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องบวงสรวง แต่การอันเป็นมงคลต้องอัญเชิญเทวดา
โอม นะโมนะมัสสามิข้าพเจ้าจะขอนมัสการคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เสด็จลงมาปกเกล้าปกกระหม่อมในตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ อิติปิโส ภะคะวาติ
มวลสารที่นำมาที่จะพีในวันนี้ช่วงภาคบ่ายก็มีเนื้อชินจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร วัดชนะสงครามวัดระฆังโฆสิตาราม วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารวัดพระหบดีวัดประดู่ชิมพีข้าวก้นบาทหลวงปู่พระมหาศิราสิริจันโทหลวงปู่เจ้าคุณด็อกเตอร์ พระราชวัชรธรรมโสพล แล้วก็ยังมีพลอยเสกองค์หลวงปู่ ผง หิมพานต์ตลอดทั้งหนุมานผู้มีฤทธิ์ของครูบาอาจารย์หลายๆองค์